กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ อ่าครับมาพบมาเจอกันคลิปนี้นะครับอ่ามาเจอกันกับแอดวิไล คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางครับมื้อนี้ นะครับเจสวนยางนะครับเพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าสุดสรุปนะครับมาให้แล้วนะครับ อ่าหลังจากเข้า นะครับ ได้ลงชุดเต็มนะครับให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจสวนยาง ครับงวดที่ผ่านมานะครับเจสวนยางเลขวิ่งนะครับ มาหกนะครับแนวทาง อของเจสวนยางเป็นบนล่างนะครับแนวทางเจสวนยางเข้าตัวกราฟครับเข้าศูนย์หกนะครับ แนวทางชุดล่างแตกหกศูนย์นะครับเจสวนยางเลขวิ่งมาหก สำหรับชุดจับคู่เขาเป็นตัวกราฟครับก็คือศูนย์หกนะครับ อางวดนี้นะครับคลิปต่องวดเขาได้ปล่อยไปแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับ F ได้ปล่อยไปแล้ว มื้อนี้นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาเจสวนยางนะครับเพิ่นจะมาสรุป โค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน ได้ไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลให้ท่านนะครับอ่า สรุปมาแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่เข้ามาเบิ่งมาชม อ่าคลิปนี้นะครับมักชอบฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือเก่าเหมือนเดิมครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ ครับในการทำงานแต่ละอย่างนะครับ ขอกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ เอาครับเรื่องของตัวเลขแนวทางอ่าบ่ว่าสิเป็นสำนักต่างๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อครับ บางสำนักก็เริ่มทยอยสรุปแล้วนะครับเพราะว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ เข้าสู่โค้งสุดท้ายกัน คุณพ่อคุณแม่ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ที่เขามาติดตามชมใหม่นะครับอย่าลืมเรื่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นเรื่องสำคัญ ครับทางช่องเฮาอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็จะบ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่องเฮานะครับ เอาครับวันนี้เฮามาเบิ่งสรุปโค้งสุดท้ายกันของเจสวนยางนะครับ ว่าอ่าสรุปโค้งสุดท้ายนะครับเจสวนยางเพิ่นสิสรุปให้เป็นตัวใดนะครับหลังจากเขาได้ปล่อยชุดเต็มไปแล้วนะครับเจสวนยางนะครับเฮามาเบิ่งนำกัน นะครับสุดสรุปของเพิ่นนะครับ อ่าครับนี่เป็น เดี๋ยวทางแอดวินไล่ปรับมุมกล้องให้นี่เป็น เอางวดที่ผ่านมาให้เบิ่งก่อนนะครับนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับอ่างวดที่ผ่านมา วิ่งนะครับเป็นบนล่างนะครับตัวเลขแนวทางของเจสวนยางจะเป็นบนล่างนะครับวิ่งสี่กับหกปรากฏว่าหกมาล่างนะครับก็คือแนวทางล่างแตกหกศูนย์ อาเจสวนยางเขาเป็นตัวกลับครับศูนย์หก นะครับ ก็ถือว่า เข้านะครับใกล้เคียง ก็เข้าเป็นตัวกลับแหละครับ เอฟ ซี แต่ว่าเลขวิ่งเข้าเต็มๆเลยหกนะครับอ่า ศูนย์หกหกศูนย์นะครับอ่า งวดนี้เข้ามาเบิ่งกันนะครับ ว่าเจสวนยาง จะสรุปให้เป็นตัวใดนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับอันนี้เป็นชุดเต็ม นะครับชุดเต็มเข้าได้ปล่อยไปแล้วครับ คลิปต่องวดครับเป็นชุดเต็มนะครับวิ่งงวดนี้เจสวนยางวิ่งสี่กับสอง บนล่างเหมือนเดิมแนวทางของเพิ่นงวดนี้มีอยู่ เก้าชุดนะครับชุดเต็มจะมีอยู่เก้าชุด บางงวดจะมีสิบสองชุดนะครับงวดนี้หนึ่งมิถุนายนครับมีหน่อยกว่าเก้าก็คือ เก้าชุดนะครับนี่เป็นชุดเต็มนะครับเป็นชุดเต็มเดี๋ยวทางแอดวิไล นะครับจะเขียนชุดสรุปให้นะครับอ่า ชุดสรุปทางแอดวิไลก็เตรียมไว้แล้วเดี๋ยวจะ เขียนให้ใหม่เลยนะครับเพราะว่าเจส่วนอย่างเพิ่นจะสรุปเป็นตัวใดอ่ะนี่ครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะเขียนให้ใหม่เลยนะครับ ชุดสรุปของเพิ่นนะครับ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะครับเอามาเบิ่งกัน อ่าจะ คือชุดสรุปนี่นะครับทางแอดวิไลจะเขียนตั้งแต่ตัวเน้นให้เลยนะครับอ่าเขียนตั้งแต่ตัวเน้นให้เลย นะครับเพราะว่า อ่าเดี๋ยวให้แอดวิไลจะให้แคปหน้าจอชุดเต็มอีกรอบหนึ่ง นี่เป็นชุดเต็มนะครับสี่กับสองนะครับวิ่ง มีศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด แปด สอง แปด สี่ สอง สี่ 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 สอง สอง ศูนย์ ศูนย์นี่คือชุดเต็มของเจสวนยางหนึ่งมิถุนายนนะครับเอา มือนี้ทางแอดวิไลนะครับจะมาเขียนเฉพาะตัวเน้นเลย อ่าสรุปโค้งสุดท้ายนะครับว่าเจสวนยาง จะสรุปให้เป็นตัวใดนะครับอ่ามาเบิ่งน้ำกัน เดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนแป๊บเดียวใส่เวลาบ่โดนนะครับ สำหรับชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ อ่ามาเบิ่งกันก่อนเลยนะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับ อ่ามาเบิ่งวิ่งกันก่อน วิ่งก็คงเป็นตัวเก่าตัวเดิมนะครับ อ่าวิ่ง สี่กับสองเหมือนเดิม สี่กับสอง แล้วมาเบิ่งตัวเน้นนะครับแอดวิไลจะขอลงแค่สี่ชุดเพิ่นเน้นสองแล้วก็ล่องสองนะครับ เพิ่นเน้นอยู่สองชุดนะครับ อ่าก็คือ ศูนย์ สองครับนี่คือตัวเน้นของเพิ่น สอง สี่ สี่สี่ครับ โอเคส่วนอย่างมาแปลกครับวันนี้สี่สี่ แล้วก็ สองสอง นี่คือสุดสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ อ่าสุดสรุปโค้งสุดท้ายกันเลยนะครับอ่าคุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอเพราะว่าตัวเลขมีแค่นี้นะครับ อ่ามาเบิ่งตัวเน้นบ้านนะครับ เอฟ ซี อ่าสำหรับเลขวิ่งครับเจสวนยางวงกลมไปที่สองเม็ดเดียวนะครับสองเม็ดเดียว สุดสรุปครับ มีสี่คู อ่าเจสวนยางวงกลมไปที่ ศูนย์สอง กับสองสี่ อ่า อย่าลืม เป็นบนล่างนะครับเป็นบนล่าง อาร์ ซี ซี กับสองสองนี่ เป็นตัวร่องนะครับมีแค่นี้นะครับ อ่าสรุปมาให้แล้วนะครับเจ้สวนยาง สรุป เลยนะครับ อ่าสรุปเลยเด้อครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่หยิบจับฉลากกินแบ่ง รัฐบาลเลยนะครับ สรุปแล้วนะครับ อ่า ชัดเจนนะครับ อ่าตัวเลขแนวทางครับมีวิ่งตัวเก่าตัวเดิมครับสี่สองนะครับเด่นไปที่สองสำหรับเลขวิ่งนะครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับ เน้นสองคู่ครับก็คือเด่นเน้นสุดๆก็คือศูนย์สองกับสองสี่ ศูนย์สองกับสองสี่นะครับตัวร่องครับสี่สี่สองสอง อ่าสัญจรครับงวดนี้ชัยน่านนะครับอีหยังก็เกิดขึ้นได้นะครับ อ่ามี ตัวรองคือสองสองสี่สี่นะครับแนวทางของเจสวนยางอาจากลากันไปครับสุดท้ายนี้ให้ที่ทางช่องอยูดีมีแห้งสกๆมันมานกันสุขุสุขคนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ